สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้ำมันนำตัวกลม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม ELYON อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะนั่นก็คือ 6 วิธีหาใบรีเซ็ตอาวุธและชุดเกราะนั่นเอง จริงๆแล้วนะครับก็มี FC ถามหามาในช่วงแรกครับเกี่ยวกับใบรีเซ็ตนะอาวุธชุดเกราะนะครับทีนี้เนี่ยก็มี FC คนหนึ่งครับมาเผยข้อมูลตรงนี้ให้กับผมนะครับนั่นก็คือคุณอาร์มอีกเช่นเคยนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับรวมถึง ID นี้ด้วยที่เอามาให้รีวิวนะครับส่วนตัว ID ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับก็เลยเอา ID คุณอาร์มนะครับมารีวิวจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดู 6 วิธีนะครับในการหาไอ้เจ้าใบรีเซ็ตนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นมาดูหน้าตามันก่อนไปยังไง นี่ครับใบรีเซ็ตเนี่ยชุดเกราะจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบรีเซ็ตอาวุธนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นระดับสีฟ้าเนาะสีม่วงก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่เหมือนจะใช้ไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกทั้ง สีฟ้าและก็สีม่วงนั่นแหละแต่หลักๆคือเป็นสีม่วงเป็นหลักแล้วกันเนาะมาดูที่ วิธีแรกกันเลยนะครับคุณผู้ชมกดที่ ตัว Y นะครับ อันนี้คือเมนูการท้าทายเนาะ ทีนี้เรามาดูที่สีม่วงกันก่อนละกันเลื่อนมาด้านล่างครับ เลือกมาตรงนี้ Radiant Honor Armor นะครับ ระดับ 3นี่ ตรงนี้ก็จะมีใบรีเซ็ตนะครับระดับสีม่วงนะอันนี้เป็นชุดเกราะส่วนอาวุธอยู่ตรงนี้นะครับRadiant Honor Weapon 3 นะครับ นี่เงื่อนไขนะครับก็คือ แลก Honor Point เป็น Victorious Medal นะครับ of Honor ก็คือให้เรามาดูนี่ครับ นี่ตรงเมนู Hall of Honor เนาะ ดูที่รางวัล ให้เราลง PVP นะครับสะสมแต้มและแลกไอ้เจ้าเหรียญเนี้ย Victorious Medal Honor เนี่ย ก็คือผ่านเงื่อนไขแค่แหละไม่มีอะไรมาก หน้าตาเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ประมาณนี้นี่คือวิธีแรกนะครับต่อไปวิธีที่2นะครับคุณผู้ชมกดตัว I นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนโทเค็น แล้วก็ดูที่เหรียญหมาป่านี่นะครับอันแรกเลย นี่ครับตรงนี้มันจะมีกล่อง Epic Reset Scroll อยู่เห็นไหม ก็สามารถมาแลกกล่องตรงนี้ได้นะครับโดยใช้500แต้มหมาป่า ก็คือ1ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับส่วนไอแต้มหมาป่านี้หาได้จากไหนนะครับคุณผู้ชมกดดูตรงนี้ได้ นี่ตรงรูปหมาด้านล่างเห็นไหมเขาจะบอกว่าหาได้จาก World Quest นะครับRepart Quest แล้วก็ล่ามอนเตอร์บนท้องฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะไป ให้ดู1ตัวอย่างแล้วกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองฟู้ดโฮนะครับก็เป็นเมืองหลักอะเนาะ มันจะมีเนี่ยครับABC ตรงนี้ ก่อนที่เราจะขึ้นไป ในส่วนของ quest ลอยฟ้านะครับจะเรียกว่าอะไรอะ Airship Quest นะครับตรงนี้กดคุยเข้าไป นี่ครับก็จะมีแต้มเห็นไหมเป็นเหรียญหมานะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมแนะนำให้นะครับ ต่อไปนะครับวิธีที่3นะครับ dungeon รายวันและรายสัปดาห์นะครับ คุณผู้ชม กดมาตรงนี้เลยครับตรง Dimensional Portal นะครับ ในส่วนของ dungeon รายวันนะครับตรงหัวข้อแรกนะครับเลื่อนมาทางด้านขวานิดนึง นี่ครับเราสามารถหาได้จาก เลเวล45เป็นต้นไปแล้วนี่ก็จะมีใบสีม่วง drop เหมือนกันนะครับ ถัดมาครับ dungeon รายสัปดาห์นะครับ ก็เลื่อนขวาไปนิดนึงนะ เลื่อนมาทางขวานิดนึงก็คือเลเวล44นะครับก็จะมี ใบดีเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีที่4นะครับนั่นก็คือการลง dungeon ตรงนี้ก็คือจะมีจาก dungeon ปาร์ตี้เป็นหลักนะครับ stage 2ขึ้นไป นี่ก็จะมีโอกาสได้ใบดีม่วงเหมือนกันเห็นปะ stage 2ขึ้นไปนะ stage 1ไม่มีครับ ต้อง2ขึ้นไป ต่อไปวิธีที่5นะครับนั่นก็คือการ craft นั่นเอง คุณผู้ชมกดที่ตัว I แล้วก็ดูเมนูนี้ครับผสมไอเทม กดเข้าไป เลือกไปทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมา นี่มันก็จะมีให้เราครับฟ้าและก็ม่วงรวมไปถึงทองเลยนะวิธีการมันก็คล้ายๆกันแหละผมจะยกตัวอย่างเป็นสีม่วงให้ดูแล้วกันนะครับ หลักเลยคือใบสีม่วงเนี่ยต้องใช้ใบ scroll สีฟ้าก่อน5ใบ แล้วก็รู้วิธีการหาแล้วเนาะ แล้วก็ใช้เป็นเศษตรงนี้ครับ5ชิ้นนะครับเสร็จแล้วปัจจัยสำคัญของไอเทมที่เราต้องมีเนี่ยก็คือ Radiant นะครับตัวนี้ หินสีม่วงนะครับได้จากไหนบ้างคุณผู้ชมสังเกตจากแหล่งที่ได้รับครับก็จะมี dungeon 5คน แล้วก็ dungeon ประจำวันนะครับแล้วก็จะมีลงหอคอย นะครับแล้วก็จะมีแลกเหรียญวิกตอเรียนะครับตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดู1ที่แล้วกันก็คือ dungeon นะครับรายวันตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดู เลื่อนมาทางขวานิดนึงนะครับอันนี้คือ dungeon รายวันเนาะ ก็จะมี dungeon 41นะครับ จะมีได้หินเห็นไหม สีฟ้าเนาะส่วนสีม่วงเนี่ยผมไม่ค่อยชัวร์นะครับว่ามีโอกาส drop จากดัน45ขึ้นไปหรือเปล่าเพราะว่า45เนี่ยมันเป็นใบมาให้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของแหล่งที่มาครับก็บอกว่าได้จาก dungeon รายวันเนาะผมไล่หาดูหมดแล้ว คิดว่าน่าจะ drop จาก45ขึ้นไปแหละอาจจะมีโอกาสได้เป็นหินสีม่วงไม่ก็ได้เป็นใบนะครับแต่ในรายการน่ะ มันไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะอันนี้ไม่ชัวร์ ส่วนใครที่รู้นะครับเพิ่มเติมใครที่เคยได้หินม่วงนะครับจากดัน45หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ วิธีที่6นะครับหรือวิธีสุดท้ายนะนั่นก็คือซื้อที่ตลาดกลางนะครับ คุณผู้ชมก็มาที่ตลาดเลย เราก็เลือกที่หัวข้ออื่นๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าหน้าตาไอเทมมันจะดูไม่เหมือนเดิมนะครับถ้าเมื่อมาอยู่ในตลาดเนี่ยหน้าตามันจะเป็นถุงแบบนี้นะครับ และคุณผู้ชมสังเกตนะครับแล้วก็อ่านดีๆด้วยอันนี้จะเขียนว่า Armor Enchantment Reset Score นะครับระดับ Epic สีม่วงนั่นเอง มันจะมีคล้ายๆกันด้วยเนี่ย อันบนเห็นไหม อันนี้จะเป็น Random Effect นะครับซึ่งมันคนละอันกันสังเกตตรงรูปถุงให้ดีนะครับแล้วก็ดูคำอ่านให้ดีนะครับอย่าสับสนอย่าซื้อผิดแล้วกันนะครับตรงนี้ เป็นไงกันบ้างครับผู้ชมสำหรับ 6 วิธีนะครับหาใบรีเซ็ตอาวุธและชุดเกราะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะใครที่มีวิธีดีกว่านี้หรือว่ามีวิธีการที่ ละเอียดกว่านี้เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอาร์มด้วยที่ได้นำนะครับข้อมูลนี้มาเปิดเผยให้กับเพื่อนๆได้รู้กันนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ จุ๊บจ้า เอาล่ะครับผู้ชมครับทางเกม ELYON นะครับก็มีจัดกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับกับกิจกรรมที่มีชื่อว่ามันไม่หยุดนะครับ ELYON บุกยึดจอทั่วกรุงเทพนะครับกิจกรรมนี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเลื่อนดูนะครับตรงด้านล่างELYON พร้อมกับแบงค์ทิตินะครับบุกยึดจอทั่วกรุงเทพพบกับ 3D วิดีโอสุดมันนะครับที่พาร์คพารากอน และวิดีโอโฆษณานะครับ ELYON ทั่วกรุงเทพถ่ายภาพลุ้นรับของรางวัลมากมาย ระยะเวลากิจกรรมนะครับก็คือวันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับปี 2515 ประกาศผู้โชคดีนะครับวันที่ 3 สิงหาคม 2565 นะครับ ทีนี้มาดูเงื่อนไขกิจกรรมกันนะครับ ร่วมสนุกกิจกรรม Share and Share นะครับก็คือให้ถ่ายนะได้เป็นการถ่ายรูปก็ได้นะครับหรือวิดีโอกับแบงค์ดิถีนะครับแบบ 3D ที่พาร์คพารากอนหรือจอ ELYON ทั่วกรุงเทพนะครับ โพสต์แชร์ลง Facebook ของตัวเองนะครับผู้ชมเปิดสาธารณะด้วยและติด Hashtag นะครับตามนี้เลยนะครับ ELYON Challenge ElyonSEA นะครับนี่เดี๋ยวตามนี้เลยนะ ของรางวัลที่จะได้นะครับก็จะมีบัตร Starbucks มูลค่า200 บาทนะครับจำนวน10 รางวัลแล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็น ELYON AirDrop นะครับจำนวน5 รางวัลหมายถึงอาจจะเป็นกล่องมาให้แล้วก็ลุ้นรับเสื้อแมสแล้วก็แผ่นรองเมาส์หรือเปล่าน่าจะเป็นกันนะครับ แล้วก็จะมี ไอเทมนะครับSoft Enchantment True นะครับจำนวน35 รางวัล หมายเหตุนะครับของรางวัลจะจัดส่งให้หลังจากที่มีการยืนยันตนภายใน15 วันนะครับมีที่ไหนบ้างมาดูกันมีสยามเซ็นเตอร์นะครับพาร์คพารากอน เอสตินโฮเทลมักกะสันนะครับ อินเตอร์เซนนะครับแล้วก็จะมีทางด่วนไฮเวย์นะครับก็อย่าลืมไปถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้หรือว่าภาพวิดีโอก็ได้ครับกับตัวโฆษณานั่นเองนะครับอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมมันไม่หยุดกับ ELYON บุกยึดจอทั่วกรุงเทพกันนะครับ